วันนี้นะคะมาดูทางด้านเพจดังได้เขียนเอาไว้ค่ะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยคาดว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยน่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น รอดูภายในสามสัปดาห์ที่บอกแบบนั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเขมรรู้ไหมว่าราคาน้ำมันเนี่ยแพงมากๆ เพราะว่าในประเทศของเขาไม่สามารถที่จะกลั่นน้ำมันใช้เองได้เลยทำอะไรเองไม่ได้น้ำมันทุกๆหยดต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประกาศงดนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทย ซึ่งนั่นน่ะนายกรัฐมนตรีเขาเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองเลยนะ บอกว่าเป็นการตอบกลับที่ทางด้านประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เปิดบริเวณชายแดนเหมือนกับเมื่อก่อน โอ้โห การกระทำแบบนั้นเนี่ยเรียกว่าทุกๆอย่างเนี่ยจะสะท้อนกลับไปที่ประเทศของเขาหมดเลย เพราะว่าหลังจากตอนที่มีข่าวออกมาว่าช่องแคบฮอร์มุชปิดหลังจากที่ผู้นำข้างบ้านเนี่ยตัดสินใจจะไม่นำเข้าน้ำมันจากเมืองไทย แต่ว่ารู้ไหมพ่อค้าน้ำมันทั่วโลก ใครๆก็เตรียมตัวกักตุนน้ำมันหมด ไม่มีใครอยากจะขายเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากัมพูชาจะเดินหน้าไปหาสิงคโปร์เพื่อที่จะไปขอซื้อน้ำมัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอยากจะขายให้ และถ้าน้ำมันแพงแน่นอนว่าค่าไฟก็จะต้องแพงตามอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไปขอซื้อจากเวียดนาม เวียดนามเองตอนนี้เขาก็ยังจะต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะว่าขณะในเวียดนามตอนนี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานไฟฟ้าก็ยังคงไม่เสถียร ไฟติดๆดับๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนสายส่งไฟเข้ากัมพูชาแล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีน้ำมัน ไฟฟ้าก็มีไม่พออยู่ดี ส่วนสปป.ลาว ถึงแม้จะมีไฟฟ้าเหลือ ก็ต้องทำตามสัญญา ขายให้กับประเทศไทยหมด และยังไม่มีสายส่งไปที่ทางปากเซ จะส่งไปขายที่อื่นก็คงจะไม่ได้ และสุดท้ายกัมพูชาก็ต้องเจอกับข่าวเศร้า ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะอุตส่าห์ลงทุนเดินทางด้วยตัวเองไปสิงคโปร์ แต่กลับต้องคว้าน้ำเหลว เพราะว่าไม่มีใครเขาอยากจะขายน้ำมันให้เลย เรียกว่าตอนนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพงที่แท้จริง เพราะฉะนั้นทางด้านรัฐบาลของกัมพูชาก็จะต้องแบกความทุกข์ยากของประชากร รวมถึงตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาวิกฤตทางด้านพลังงาน สินค้าข้าวของก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้น และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถึงจะช่วยขจัดความทุกข์ยากของประชาชนในประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้เลยว่าในประเทศกัมพูชาจะมีการประกาศยกระดับอะไรมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า และทางด้านอีกเพจดังนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มจะรู้แล้ว เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าตระกูลฮุนเนี่ยได้มีการเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ผ่านโครงการเมกะโปรเจกต์ระดับชาติ นั่นเป็นการทิ้งภาระให้กับคนจนภายในประเทศ โดยรัฐบาลของผู้นำในยุคปัจจุบันได้โฆษณาว่าคลองเชื่อมทะเล หรือว่าคลองฟูนันเตโชจะเปลี่ยนให้ประเทศนั้นยกระดับกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของอาเซียน แต่ว่าในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย คลองนี้ได้ชื่อว่าเป็นคลองขายชาติที่พาอธิปไตยเนี่ยไหลไปลงทะเลจีนเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่หลงเหลือเอาไว้ก็คือกองหนี้มหาศาลที่จะส่งต่อไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานเลยทีเดียว ซึ่งจุดนี้เนี่ยมีจุดที่เขาบอกว่าการพังทลายของโครงการขุดคลองฟูนันเตโช รัฐบาลของประเทศนี้จริงๆเนี่ยในฐานะที่มีความยากจนอยู่แล้ว แต่กลับกู้เงินจีนอย่างไม่ยั้งมือ ซึ่งเป็นการกู้เงินไปมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากประเทศจีน แล้วก็ไม่ใช่ภาษีของประชาชน แต่ว่าเป็นการยกสัมปทานให้กับจีนระยะเวลาก็ยาวนานไปจนถึง เก้าสิบเก้า ปี และนอกจากที่คนกัมพูชาจะไม่สามารถได้คลองนี้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็คือมีแต่หนี้กองหนี้แล้วก็หนี้อันมหาศาลนั่นเอง และคลองฟูนันเตโชนี้ก็ไม่ใช่คลองที่จะสามารถใช้เดินเรือได้เลย แต่ว่าพูดง่ายๆเป็นเพียงแค่คลองเล็กๆ เปรียบเสมือนกับเป็นทางลัดที่จะช่วยลงไปยังแหล่งพลังงานของจีน โดยมีข้อมูลจากภาคสนามที่ได้มาจากสีหนุวิลค่ะ บอกว่าตอนนี้จีนกับฝรั่งเศสกำลังมองหาแหล่งน้ำมันใต้ทะเลมานานแล้ว แล้วก็พบว่ามีการส่งเรือสำรวจน้ำมันและก๊าซของจีนได้จอดแบบแอบๆอยู่ในท่า แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องรีบถอนตัวเมื่อมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าไปสำรวจในพื้นที่ ส่วนเส้นทางคลองเนี่ยเลี่ยงเวียดนาม เรียกว่าตรงกับจุดยุทธศาสตร์ของจีนในการล้อมเวียดนามเอาไว้เป๊ะ คนในพื้นที่ได้ออกมายืนยันค่ะ ว่านี่คือเส้นทางน้ำมันของจีน ไม่ใช่เป็นเส้นทางการค้าของประเทศกัมพูชาเลย และนอกจากนี้ยังมีการเวนคืนที่ดินที่สีหนุวิลเป็นจำนวนมาก ซึ่งการทำแบบนั้นเป็นการผลักคนจนให้ออกไปนอกระบบซะ ชาวบ้านในแถวนั้นถูกยึดทั้งที่นา ถูกยึดบ้าน ถูกยึดสวนที่ปลูกผลไม้ แล้วก็ไม่ได้รับการชดเชยอย่างเป็นธรรม แต่ที่ดินที่ถูกนำไป กลับนำไปเปลี่ยนเป็นนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นโครงการของพรรคนายทุนมากกว่า นอกจากยึดพื้นที่และอะไรต่างๆนานา ก็ไม่ได้เป็นการสร้างงานให้กับคนเขมรเลย แต่เป็นการเปิดประตูให้แรงงานชาวจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศกัมพูชาเพิ่มมากขึ้น เรียกว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนของคนเขมร ก็เลยต้องไปขายแรงงานอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้สำหรับตัวคลองฟูนันเตโชเอง ไม่มีแผนกระจายน้ำ ไม่ได้มีการจัดตั้งระบบเกษตร และไม่มีระบบชลประทานอะไรเลย เพราะฉะนั้นการที่ขุดคลองฟูนันเตโช เรียกว่าไม่ได้มีการจ้างงานคนในท้องถิ่นเลยแม้สักนิดเดียว เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นคนในท้องถิ่นไม่มีสิทธิ์พูด และไม่มีส่วนร่วมอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีแต่กองหนี้ และคนที่รู้ความจริงเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลย เรียกว่าต้องอยู่เงียบๆในพื้นแผ่นดินตัวเอง แล้วก็คอยดูกองหนี้ที่ยังคงมีมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าแทบจะไม่เห็นแสงสว่างเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสรุปรวมคลองฟูนันเตโชที่ว่ากันว่าจะเป็นคลองที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ความเป็นจริง ก็เรียกว่าเป็นคลองที่อุปโลกกันขึ้นมา ไม่สามารถที่จะนำมาพัฒนาอะไรได้เลย ความเป็นจริงเนี่ยเป็นการสร้างโครงการบังหน้าเพื่อที่จะรับเงินก้อนโต แล้วก็เป็นการขุดทรัพยากรไปขาย ซึ่งพูดง่ายๆ ก็คือเป็นการขายชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นคลองฟูนันเตโชไม่ใช่คลองของชาติ แต่ว่าเป็นคลองลัดของจักรวรรดิจีน ที่กำลังจะใช้ประเทศกัมพูชานั้นเป็นเพียงเส้นทางผ่าน ซึ่งเป็นเส้นทางที่เรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับการกระทำและการลงทุนทุกๆอย่างของจีน เพราะฉะนั้นในห้วงเวลากว่า สี่สิบ ปี ที่ท่านผู้นำได้ครอบครองอำนาจมา คิดว่าประเทศนั้นจะพัฒนาเพิ่มมากขึ้น คนเขมรก็มีความหวังว่าน่าจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง แต่ความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เรียกว่าภายใต้ระบอบการปกครองเผด็จการ ไม่ว่าชาติไหนก็จะสนใจเฉพาะอำนาจและผลประโยชน์ ซึ่งไม่ได้เป็นห่วงว่าประเทศชาติและประชาชนจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอเพียงว่าผู้นำนั้นได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดเพียงพอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ว่ากันว่าสถานการณ์ในประเทศข้างบ้าน เหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยแทบจะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่คนในประเทศของเขารู้ดีว่าไม่สามารถที่จะมีปากเสียงอะไรได้เลย และการที่ได้มีการกู้หนี้จากประเทศจีนในก้อนใหญ่ เรียกว่าจริงๆเนี่ยจีนก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศกัมพูชาไม่สามารถที่จะหาเงินมาใช้หนี้ได้ แต่ว่าจีนเนี่ยจะอ้างว่าใช้เป็นโครงการ บี อาร์ ไอ เพื่อที่จะช่วยพัฒนาประเทศ แต่ว่าเป็นการแทรกซึมมากกว่า โดยมีผู้มาวิเคราะห์นะคะ บอกว่านี่แหละคือการยึดเป็นดินแดนอาณานิคมแบบไกลๆ และเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ